บรรยากาศโรงทาน เอาแล้ว บุญกฐินวัดศรีนครารามค่ะ บรรยากาศโรงทานค่ะ พี่น้อง บรรยากาศโรงทาน มา สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ได้แล้วบ่ บ่เข้าได้บ่ ฮะ โอ้ย เข้าคิวแหม หัวเนี่ย เอา
พี่น้องมอบ พี่น้องมอบ
แจกไข่ แจกไข่ โรงทานไข่ค่ะ
ย่างๆ มันเบิดก่อน
เอาค่ะ นี่ค่ะ เอาไข่ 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 อย่าฟ้าว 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 อย่าฟ้าว